ซึ่งซีสต์เนี่ยมันตัดทิ้งอ่ะหมอไม่ได้บอกนะคะว่าตัดคุณตัดทิ้งไปแล้วตัดรังไข่ทิ้งไปแล้วคุณจะไม่มีโอกาสเป็นซีสต์อีกเลยในตลอดชีวิตของคุณ ไม่เป็นไม่จริงอะค่ะมันมีโอกาสอีกค่ะเพราะว่านาสังเกตจากเมนค่ะประจำเดือนของเราประจำเดือนของนามา มาแล้วมันก็เออ เป็น ช็อกโกแลตข้นๆคือพอเมนพอก่อนที่จะประจำเดือนจะมานะคะมันก็จะเป็นมีตกขาวอยู่แล้วตกขาวต้องมาก่อนประจำเดือนอยู่แล้วค่ะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนช็อกโกแลตมาก่อนก่อนจากนี้นะคะเคยมีประจำเดือน หนึ่งเดือนเต็มๆจนต้องไปหาหมอแล้วก็ขูดมดลูกเพื่อจะให้ประจำเดือนหยุด ไม่งั้นถ้าประจำเดือนไม่หยุดเราก็หยุดเองค่ะหยุดชีวิตเราเองเนาะ ค่ะแล้วทีนี้อ่า อ่าประจำเดือนก็สังเกตดูว่ามันเป็นเหมือนช็อกโกแลต ค่ะเป็นเนื้อช็อกโกแลตเลยค่ะอยู่แบบนี้มาประมาณสักสามสามวันสองวันสามวันแล้วก็เมนมาเมนก็จะประจำเดือนมาประจำเดือนก็จะเยอะมากเลยค่ะเยอะแบบเหมือนเปิดก๊อกน้ำอะค่ะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ทานยาหลายๆตัวเนาะมันก็ดีขึ้นมันก็มีแค่สามวันหมด มาตรงมากเลยแต่มีเยอะค่ะสามวันหมดเมื่อก่อนนี่เจ็ดวันแล้วก็ลากยาวค่ะลากยาวคือมีนิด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 เราก็คิดว่าเออเราก็คิดว่าเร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 าสังเกตตัวแล้วถ้าผู้หญิงอะค่ะก็ต้องสังเกตตัวเองว่า แบบเนี้ยเรามีปัญหาแล้วภายในเรามีปัญหาแน่นอนไม่สะอาดแน่นอนเราต้องเกิดอะไรขึ้นในตัวเองแน่แล้วอ่าเราก็ พอมาได้ทานมินนี่อ่าตอนแรกอะทานมินนี่เมนประจำเดือนมันยังไม่มาเนาะทานเพราะว่าทานได้เดือนกว่าแล้วเกือบสองเดือนแล้วค่ะพอทานไปตอนนี้ของเดือนนี้คือมีประจำเดือน เราก็สังเกตอีกว่ามันผิดปกติ แล้วฤดูขาวเนี่ยขับออกมาตลอดเลยทั้งเดือนเนี้ยคือตอนแรกอะเราก็กินยาไปแล้วแล้วมันก็ไม่มีแล้วมันหายไปแล้วแล้วเราก็มีเมนปกติเราคิดว่าโอ๊ยเราสะอาดมากภายในแต่จริงๆแล้ว มันผิดในสิ่งที่เราคิดมันผิดพอมาทานมินนี่มันขับออกมาค่ะ ขับออกมาประจำเดือนของเราเดือนนี้คือเป็นลิ่มเลือดเลยค่ะ พอเป็นลิ่มเลือดเราลิ่มเลือดอะประจำเดือนที่นาเคยไปหาหมอนะคะสาเหตุที่ประจำเดือนเราเป็นลิ่มเลือดคือผนังในมดลูกนะที่คุณหมอบอกอะตอนที่นาไปขูดอะเพราะว่าตอนที่นาไปขูดมดลูกอะคือเนี่ยชิ้นประมาณนี้ค่ะแล้วหนาประมาณนี้เลยนะคะมันพุดพุดออกมาเหมือนคนที่แท้งลูกอะค่ะซึ่งตอนนั้นหมอบอกว่าหมอบอกว่าถ้าหนูไม่มีอาการอะไร ก็ใส่ผ้าอนามัยทั้งเดือน หมอประจำเดือนมาทั้งวันเลยแล้วก็มาเยอะถ้าใส่ชามก็คงมาได้เป็นเต็มชาม